หมกนี่ก็ตำน้ำพริกเห็ดลมครับ สดๆครับได้จากดอยเมื่อกี้นี่ เหมาะขนาดอะ เห็ดลมเห็ดลม หมกห้าหมกกะปิ เหมาะ
ขอก่อน
หอมอะเห็ดลมนั่นนะ สดๆจากดอยนะครับ กับข้าวเหนียวเนาะเหมาะขนาด เดี๋ยว
ก็โหธรรมดาใส่น้ำพวกเลย แกะได้เหรียญลบปมอ่ะ
ลม
วันดิบอ่ะ มันรีบใส่
เป็นอาหารตั้งเหนือนะครับ เป็นน้ำพวกน้ำพริกนะครับน้ำพริกครับ
ไอ้ย่ายมันก็บลอง
เห็ดลมนี่เป็นจีก็แกงได้นะครับ เป็นบ้านบ้านทำมกนะครับ จีนะครับตามน้ำพริกโอ้สุดยอด
แย่ แย่มันจะ
น้ำพริกเห็ดลม
ไม่ใช่มันจะ
พอดู